ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถอีโคคาร์ห้าประตูกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นรถปีใหม่ๆ ป้ายแดงคือแอร์เย็นเจี๊ยบแล้วก็หอมมากทุกคน รถหอมๆ ป้ายแดงหอมใหม่เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Entry นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สองหมื่น โลทุกคนนะคะ ถือว่าวิ่งไปปกติมากๆ สำหรับใครที่อยากประหยัดงบนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนคันนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ได้นะคะ รถ ห้า ประตูสีขาวกระจังหน้าโฉมปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ รถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ นี่ แม็กยางลงให้ไหม ทุกคนสวยเลยนะคะ ยางขอบ สิบห้า กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าค่ะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แถมยังรองโครเมียมมาให้ด้วยค่ะ กันสาดโตโยต้าตรงรุ่นแบบนี้เลย มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้ก็เป็นรถคุณภาพดีๆนะคะ ที่เราคัดสรรมาให้น้องๆป้ายแดงเลยทุกคนนะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง Entry นั่นเองนะคะ ใครไม่รู้จักรุ่นนี้บ้าง นะถ้าสำหรับใครนะคะ search มาเจอให้ดูว่าคันนี้ ใหม่มากทุกคน ดูสิ นี่ นี่นะคะ ได้ในส่วนของพื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีนะคะ มีอุปกรณ์ด้านล่างให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ เอส โอ เอส นะคะ มาให้นะคะ บอนะคะ พับราบได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะ นี่คือรถป้ายแดงเลยจ้านะคะ สวยมากๆ สภาพป้ายแดงเลยทุกคน มาดูกันต่อนะคะสำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่นะคะ ที่นั่งกันได้สบายนะคะ ได้เบาะเป็นเบาะแบบนุ่มสบายมากนะคะ เบาะพรมสลับผ้านั่นเองค่ะ ตัดเย็บลายสวยๆเลยนะ มี พรมนะคะ เป็นพรมยางปูให้ด้านล่างนะคะ เป็นของ Yaris ตรงรุ่นด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับ ในส่วนของภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ แบบนี้มาให้นะคะ นั่งกันได้สบาย ส่วนที่นั่งคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนนะคะ ได้ออปชั่นแบบ เลิศๆนะคะ นี่ซูมเอาให้ดู เป็นรถปี ยี่สิบสาม ไมล์วิ่งไป สองหมื่น นิดๆนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายได้ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงปรับโหมดได้นะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว เพื่อนๆใช่ไหมแอร์เย็นมากทุกคน เย็นสบาย นะคะ ตรงกลางคอนโซลดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ มีช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ เปิดฟังเพลงได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องแอร์นะคะ แนวนอนนะคะ ทั้งสี่ช่องเลยค่ะ มาดูกันในส่วนของแอร์นะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ และนี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ที่วางแก้วนะคะ มีมาให้ สอง ตำแหน่งด้านหน้านะคะ มีเกียร์ออโต้ให้ขับกันได้สบาย power outlet อยู่ตรงนี้นะ ที่พักแขนมีเก๊ใส่ของให้ด้านล่างด้วยค่ะ คันนี้ book service ติดรถมาให้ค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะสำหรับใครนะคะที่แบบ ตามหารถป้ายแดง แต่อยากประหยัดกว่าป้ายแดง นี่เลย ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ๆ Yaris Entry รถปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่ๆเลยนะคะ รถแบรนด์หลักๆนะคะ จัดได้ยอดเต็มๆนะคะ เครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ พิมพ์บอกด้านล่างได้ ส่วนคนที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อช่องทางข้างล่างคลิปได้เลยค่ะ Yaris Entry เครื่องพันสองปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้ราคาพิเศษนะคะ จบสดได้ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับใครที่เป็นนะคะ สมาชิกอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ หรือใครที่ติดตามอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามายังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe เอาไว้นะคะ แจ้งเตือนปุ๊บจะได้แบบ มีรถนะคะ สวยๆนะคะ ไว้ให้เลือกนะคะ ในใจมีคันไหนปรึกษาพลอยได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ